8. ยาคุทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระยาคุทายกะเถระ พระยาคุทายกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 149 ครั้งนั้นข้าพเจ้าได้พาแขกมาบ้าน เห็นแม่น้ำเต็มฝั่งจึงเข้าไปยังสังฆาราม 150 ภิกษุทั้งหลายผู้ถือธุดงค์ข้อการอยู่ป่าเป็นวัตร เข้าฌาน มีจีวรเศร้าหมอง ยินดีในความสงัด เป็นนักปราชญ์อาศัยอยู่ในสังฆาราม 151 ทางไปบิณฑบาตของภิกษุผู้หลุดพ้นดีแล้ว ผู้คงที่เหล่านั้นถูกตัดขาดแล้ว ในเวลาต่อมาเมื่อน้ำท่วม ท่านไปบิณฑบาตไม่ได้ 152 ข้าพเจ้ามีจิตเลื่อมใส มีใจยินดี เกิดปีติปราโมทย์ ประนมมือถือข้าวสาร ข้าวยาคูแล้วถวาย 153 ข้าพเจ้าเลื่อมใส ถวายข้าวยาคูที่ต้มด้วยมือทั้งสองของตน เมื่อปรารภถึงกรรมของตนแล้วจึงได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ 154 วิมาน แก้ว มณี ได้เกิดแก่ข้าพเจ้าในหมู่เทพชั้นดาวดึงส์ ข้าพเจ้าประกอบด้วยหมู่เทพนารี บันเทิงอยู่ในวิมานที่อุดม 155 ข้าพเจ้าได้เป็นจอมเทพครองเทวสมบัติตลอด33ชาติ ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิครองมหาราชสมบัติ30ชาติ 156 ได้เป็นพระเจ้าประเทศราชอันไพบูลย์นับชาติไม่ถ้วน เสวยยศในเทวโลกบ้าง ในมนุษยโลกบ้าง 157 เมื่อถึงภพสุดท้าย ข้าพเจ้าได้สละทรัพย์สมบัติทั้งปวง ออกบวชเป็นบรรพชิต ขณะที่ปรงผมเสร็จ 158 ข้าพเจ้าพิจารณาร่างกายโดยความสิ้นไปและความเสื่อมไป ก็ได้บรรลุอรหัตผลก่อนการเข้ารับสิกขาบท 159 ทานอันประเสริฐที่เกิดจากมือเรา ซึ่งเราประกอบดีแล้ว ชื่อว่าเป็นอันให้ดีแล้ว เพราะการเข้าถวายยาคูนั่นเอง ข้าพเจ้าจึงได้บรรลุบทที่ไม่หวั่นไหว 160 ข้าพเจ้าไม่รู้สึกว่ามีความเศร้าโศก ความร่ำไร ความป่วยไข้ ความกระวนกระวาย ความเดือดร้อนใจเกิดขึ้นเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายข้าวยาคู 161 โอหนอข้าวยาคูข้าพเจ้าได้ถวายดีแล้วหนอ ข้าพเจ้าได้ถวายข้าวยาคูแด่หมู่พระสงฆ์ ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยม จึงได้รับอานิสงส์5ประการ 162 คือ 1 ไม่มีความเจ็บไข้ 2 มีรูปงาม 3 ตรัสรู้ธรรมเร็วพลัน 4 ได้ข้าวและน้ำ 5 มีอายุยืน 163 บุคคลใดๆในโสมนัสได้เกิดอยู่ ถวายข้าวยาคูแด่หมู่พระสงฆ์ บุคคลนั้นเป็นบัณฑิต พึงได้รับอานิสงส์5ประการเหล่านี้ 164 กิจทุกอย่างที่ควรทำข้าพเจ้าได้ทำเสร็จแล้ว ภพทั้งหลายข้าพเจ้าได้เพิกถอนได้แล้ว อาสวะทั้งปวงสิ้นไปแล้ว บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีก 165 ข้าพเจ้าจักเที่ยวไปนมัสการพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระธรรมอันดี จากบ้านหนึ่งไปยังบ้านหนึ่งจากเมืองหนึ่งไปยังเมืองหนึ่ง 166 ในกัปที่ 30,000 นับจากกัปนี้ไป การที่ข้าพเจ้าได้ถวายทานไว้ในครั้งนั้น จึงจักไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายข้าวยาคู 167 กิเลสทั้งหลายข้าพเจ้าได้เผาได้แล้ว ภพทั้งปวงข้าพเจ้าได้ถอนได้แล้ว ข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้วอยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ดุจพญาช้างตัดเครื่องพันธนาการได้แล้ว อยู่อย่างอิสระ 168 การที่ข้าพเจ้ามาในสำนักของพระพุทธเจ้า เป็นการมาดีแล้วโดยแท้ วิชาสามข้าพเจ้าได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว 169 คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระยาคุทยกะเถระ ได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ ยาคุทายกะเถราประธานที่8จบ